สวัสดีครับวันนี้วันอังคารที่สิบเอ็ดเดือนมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดดูบรรยากาศยามเช้าครับ เราก็มาอัปเดตกันอีกแล้วครับสำหรับเช้านี้โอ้โห เมฆฝนก็ยังคงก่อตัวกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ เป็นบรรยากาศยามเช้าที่สดชื่นนะครับมาเดินออกกำลังกายกันนะครับทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ
Wow.
ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับมีความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดสมปรารถนานะครับร่ำรวยรุ่งเรืองสุขภาพแข็งแรง รอดูเมฆฝนด้วยกันต่อไปนะครับ นะครับ มาต่อกันนะครับเห็นเห็นเมฆไหมครับ นี่คือเมฆยามเช้า โอ้ดูบรรยากาศยามเช้าครับเมฆฝนเมฆฝนแล้วก็เมฆฝน อัปเดตให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้เห็นกันนะครับเมฆฝนมาตั้งแต่หกโมงเช้าขณะนี้เวลาประมาณ หกโมงเช้านะครับ ดูครับบรรยากาศเมฆฝน ยาวไปถึงตรงนู้นเลยครับ ยาวไปถึงนู่นเลยครับยาวไปถึงนู่นเลย ดูครับตอนนี้ บรรยากาศ หนองหานของเรามองไหมครับ
Wow.
ที่เราเห็นประจำ ตอนนี้ระบายน้ำมาแล้วรู้สึกว่าปริมาณน้ำลดลงจนเป็นดินทรายกันแล้ว ไม่ได้เห็นแบบนี้มาบ่อยๆนะครับ เห็นไหมครับดินทรายทางนู้น แสดงว่ากรมชลประทานหรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกำลังผันน้ำออกนะครับเพื่อเตรียมต้อนรับ ฤดูฝนที่อีกตั้งสองสามเดือนนะครับจนเป็นทรายนะครับเห็นไหมครับ นี่คือน้ำลดแล้วเราจะติดตามและอัปเดตกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นอย่างไร นะครับ มาไหมครับมาดูครับ ว่ามีการปล่อยน้ำอันนี้มาจาก กรมประปานะครับเห็นไหมครับว่าการปล่อยน้ำมาแล้วปล่อยน้ำออกไปทางไหนครับปล่อยมาทางนี้ครับ ปล่อยมาทางนี้ข้ามถนนนะครับ ก็จะปล่อยไปทางนี้ จากที่ เราได้เห็นช็อตเมื่อกี้นะครับและเป็นดินทรายเหมือนดินทรายเลย นะครับปล่อยน้ำทางนี้ลงสู่แม่น้ำหนองหาน เราก็จะคอยติดตามกันต่อไปนะครับว่า มันจะเป็นยังไง นะครับผม โอเครอดูกันต่อไป